าม
กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สู้คนช่วงนี้พบกับผม เซฟแดนบักขามเปียกเนี่ยอยู่ในป่านี่พี่น้องเอ้ย ถึงอะไรเลยนี่ ฮ้อนเนี่ยเฮ็ดแนวกินอยู่ นี่ยังกินเนี่ย
ไอ้ตอก ตีนยันลงน้ำ
โอ้ สวัสดีครับไอ้สวัสดีพี่ยังตอกนะครับโอ้ เป็นจังไดเนี่ยล่ะบัดนี้ได้บ่ไอ้
เออ
จักได้แม่นบ่
ได้ได้ได้
เฮ้ย
ทำไมหน่อยกับพ่อเนี่ย ตายคือของเจ้าบุ่ง
โอ้ลืมไป
มันโมเมนอันเหงาหัวเลยมันสิบ่สู้คิดคือ โอ้
ลืมลืม ลืม
ผักบุ้งซื่อ
โอ้ลืมลืมพี่ผมลืม
เดี๋ยวจนเปื่อยมันบ่ มันก็สิว่ามันต้มต้มให้หมูพี่น้อง
อ่ะ
แปลกต้องแตกต่างครับ
ต้องใส่ได้ประเดี๋ยวเดียวเลย
เอาหลายๆเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีก พอพอให้มันลุกเนี่ยนะ
ป้าเดี๋ยวไปปากย่างมือเป็นโต
อ่าสวัสดีค่ะพี่ลิ
สวัสดีค่ะสวัสดี
น
นี่ครับ
อาจารย์ก้องศิลป์นะคะ
ตำบักหุ่งโคตรแซ่บเลยครับ
กินหยังน่านหนอดี
เอาเอาเอาน้ำมันไว้ก่อนแล้วก็เทขี้เหี้ยออก
เกี่ยง เอา อยู่ในป่ากับคืดเมนูหยังได้กะสิพากันเฮ็ดนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงเพิ่นว่า ปึ๊บ
เนอะ
ว้าว
เก็บหอม
ครัวอดอดอยากอยากครับครัวอดอดอยากอยากพี่น้อง
หัว
ติดบอลลูกพี่
เดี๋ยวเราห้องเสีย
มาเรือทั้งติด ติดใช่ไหม
อืมใส่ลูกปลาบ่กินสิไปใส่วะ
โอ้โหเตะขากัน
อ่า
น้ำมันนะ ลงไป เตาแก๊สเท่าเป็นแนวได้
เราจะให้
ผมตกใส่หัวแก๊ส ฝนตกใส่หัวแก๊สคือวาง
อืม อืม อืมอัดเข้าไปร่วมห้อง
เฮ้ย
บัดยามเพิ่นถือกัน
ตัวแม่บ้านเนี่ยวะ
ไอ้โลก ไม่มอนินซักน้ำ รถไฟอยู่
เดี๋ยวเห็นกระทะแต่ตัวแม่บ้านเนี่ย
จุ่มแกจุ่มแขนนั่นสั่นพัดเดียว
เปลี่ยนด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว
บรรยากาศดีค่ะ
ไปกันน้ำลูก
อืม เอาเบิงวิวถ่า
น้ำปลา
ใช้น้ำเค็มเหรอ
ไม่ต้องใส่
เนี่ย
ใช่ไหมยัง โอ้
ใช่แต่ฟังฉันไม่ได้ป่า
เค็มแล้วเคยเรียนมากินเค็ม
เอาละไฟเต็มที่แล้วล่ะ
มันตรงนี้น้ำเนี่ยจักหน่อยดิ
อืม
มากินเลย
เอาน้ำเป๊ปซี่นะ
โอ้ ลูกท่วมที่ท่วมแดนแล้ว
สักลินได้ไงน้ำอ่ะสักลิน นั่นไงนั่นไง
โอ้ไม่ปลาข้างนอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลงเนอะนับก่อนเนอะ
ต่อแค่หมดเลย
มันยังไม่เดือดพอครับมันยังเดือดพอ
เอาก้อนๆนะครับ
รอสักครู่ครับรอสักครู่
ด้ามจับง่อยแล้ว
จับง่ายด้วย
ด้ามจับง่อยแล้วพลาสติกง่อยละ
ได้ซื้อกระทะไหมเด้อ
แก๊สเข้าน้อยนึงครับเร่งแก๊สเข้าน้อยนึงครับ ผักบุ้งไฟแดงนะครับที่เตรียมไว้นะครับ
เออปัว
โอ้โห
โอ้ย
มันบ่ได้ ผิดพลาดทางเทคนิค
เอาเอาสลับเอาคลิปเนี้ย
อ่ะ
ท่อนบอกเออนั่นแหละเออ
นี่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 
ยังยังยังใส่ไฟได้ไหมยังใส่ไฟ
นี่
สูงสูงสูง
ยัง ยังใส่ไฟ
สูงเดี๋ยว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 
เออ
นั่นนั่นนั่นมันลุกแล้วเห็นไหม
นี่ ให้ ให้ไอ้ยังตกไปใส่จานอยู่ฟังพุ่น นี่
เจือดเจือดบ่เจือดจานบ่
ให้ไอ้ยังตกไปยืนอยู่ฟังพุ่นแล้วก็ กลับหลังหัน เจ้ากล้าเสียงเหรอ นี่
เอาพี่สู้บ่พี่สู้บ่
ว้าว กันทับนี่ก็ พอกันร่วมกัน
นี่อุ้ยไฟไฟไฟ
สุดยอดนะครับ
โอ้อุตส่าห์ดังมาคักเนี่ยว่าฟูให้เลย
นี่
นี่เรียบร้อย
สุดยอด มหอนครับผม
บอก
ว่าจะแก่ว่าจะไฟตาย
เป็นจังไหน
ใช่ใช่
มา
โอ้โห
เดี๋ยวให้พี่ลินซิมให้เบิ่งผ่านบ่ผ่าน
ครับแท้ไอ้ บ่มีแล้วเฮ็ดอ่ะ
ไฟอย่าเพิ่งดับเด้อถ้าบ่แซ่บเอาจุ่มเชฟ นี่อะไรคะพี่ลิน
อือหือ
เป็นแนวไหน
หอมได้ไหมกัน
เข้ม ให้คนผัดมาซิมน้ำเด้อวันนี้
เดือดเยอะ
โอ้ยนางตะหมอบตอบขาดีแท้อาจารย์
อืม
อยากอยู่ไอ้ อยากอยู่
เดี๋ยวอยู่
แบบหอมหอมหอมปลากรอบ
ว่างว่างก่อนกันว่างก่อนกันว่างหมอหอนกันนะ อยากอยู่
อันสองมือมานี่นะคะ ลิ้นจะ ที่ขอเบิกกันเสียปูเด้อ ที่ซื้อหมอไม่สองหมอนะ
ดำขึ้น
อันอันอันนี้เขาเอาไว้สำหรับเขามาเฮ็ดเฮ็ดกินข้างนอกนะคะ
อ่า เลยออกข้างนอกออกพื้นที่
เออจังสิบ่ได้อันเกรงใจแม่บ้านแล้วอ่ะนะเอาสั้นเนาะ
มือใดกับมือนั้นเนาะ
ตัวแม่บ้าน
เออ
มือได้กับปื้อปื้อเมื่อ
เอา
มือใดกันเอา เอาหมอไปเฮ็ดหยังมัน
เรามีตะเกียบเว้ย
ซิมซิมซิมแม่ เป็นไง
อืม
ขาดไม่ได้กาแฟไฟ
ขนาด
ตากกแต้
ต้องใช้น้ำตาลนิดเดียว
ชูรสหน่อยนึงครับอันน้ำตาลหน่อยนึง
อืม
แซ่บ
เป็นไหน
จับ
ยังเย็ก
หัว
อันนี้ตอกเอาเมื่อด้วยเลย นี่ขวดแดง กินขวดนี้เลย
มากินผัดผักบุ้ง
ขวดแดงกินไม่ได้ย่ำย่ำไอ้
ใส่
แดดร้อน
ใส่ตัวเจียวบ่
โอ้ใส่ตัวเดียว ที่แรกโอ้ย มีเฮ็ดไฟลุกๆอะไร
เอาซิมเบิ้งกูเจ้าของพัดนั่น
เออเป็นไงพี่น้องโอ้ย อืม ครับครับ กับมุ้งครับ
อือเกี่ยงอะตำหง โพด
บ่มักครับ
อืม
อืม
<laughs> ดูดมากอก
บ่ค่อยมัก มันเกิดที่ป่า
<laughs> มันเกิดในปาก
อ๋อในมันเกิดอ่ะเฮ้ยมึงจะขับไปเด้
อืม
กรอบ
มึงขับไปใส่
จะไปปลูกอยู่เฮือนนั่นนะ
นี่ใส่น้ำปลานิดนึงพอดีเลย
อืม
อืม
เอาใส่ไหม
ยอด
แล้วก็จะเทียบเลย
อืม
แซ่บครับ
ไม่ไปกินอย่างก็แซ่บบ้างมา
<laughs> อีกอ่ะ โอ้
เห็นไฟลุกบึมบึมเป็นตาแซ่บ
ต้องเล่นน้ำแล้วพี่ต๊อก
เอาเลยน้ำอยู่
นะ
ย่างย่างบ่ได้
มันบ่เฮียกบ่แม่นครูออฟ มาเรื่อย
อืม
กินกับแต่หาดมันน้ำข้อเป็นเสือนะคะพี่น้องมันมันเป็นสไตล์
อืม
กรอบ กินกับข้าวจ้าเนาะน้ำพริกกะปิ
โอ้ผ้า ปลากระแซ่บ
ผัดผักบุ้งเนี่ยค่ะผักบุ้งน้าเนี่ยเวลาเขาผัดผัดใส่กระเทียมกับอันน้ำมันซื้อได้แล้วก็ไปกินกับน้ำพริกเนี่ยโอ้ยลิ้นบอกเลย
แซ่บ โอ้ยสักนิดเราขอกินเลย
อร่อย เอ้า แล้วให้เบิ้งแล้วค่ะคุณ ไปหา
เซฟเพิ่น
ถามสูตรได้ผมเชฟแดนบักขามเปียกคันมีบักขามเปียกผมบักขามเปียกใส่น้ำ จะมีรสสม
ใช่เบิด
มันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเค็มนัว
ผัดผักบุ้งไปเลย
รสชาติที่ three in one หรือว่า seven one
เป็นวัน
seven in one
เป็นหยังเดี๋ยวคือได้ซื้อซักรีมะขามเปียก
ตอนเฮ็ดแนวกิน
อืม
ตอนเฮ็ดแนวกินเนาะ ไปเรียนอยู่ ชัยภูมิเนาะกับหมู่ เวลาอยู่ในวงเราอหย่างนี้นะเขาบอกว่าเฮ็ดกับข้าว เจ้าของมักแบบว่าใส่บักขามเปียกจักบ่ฮู้ว่ามามักไว้ใส่ หรือไก่ต้มไก่อิหยังก็ใส่แต่บักขามเปียกต้มปลาก็ใส่บักขามเปียก
อืม
ขัวหนูอิหยังจังซี้กับแบบว่ากับแกล้มแบบไปหามานะ
อืม
หมู่ก็เลยเอิ้นแต่บักขามเปียกขามเปียก ใส่แต่บักขามเปียกหลาย เอาละพี่น้องว่าไรยายห่างครับ เล็กๆน้อยๆว่าไร เดี๋ยวเจ้าสีเบื่อก่อน เนาะอาจารย์ท่องใส
ก็ได้ครับ
อาจารย์ท่อง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมศักรินทร์บักขามเปียกหรือเชฟแห่งแดนบักขามเปียก ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครูออฟนะครับสวัสดีพี่ดินครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโจ้สวัสดีพี่ปูนะครับสวัสดีซองใสนะครับสวัสดี
กินอย่างเดียว พี่โจพนมมืออยู่คุณ บ่ต้องแงนบ่ต้องแงน
เอาหมดตรงนี้เอาลงมาที่เก่าเอาลงมาที่เก่า
บัง
ทำไรอ่ะ
แงนอีกแล้ว แงนอีกแล้วจะมา
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง